ปปส.ยึดทรัพย์กว่า 27 ล้านบาทครับกับเครือข่ายพันโทจะก่า ซุกไอซ์ 60 กิโลกรัมในรถขนผัก ที่สำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดภาค 5 จังหวัดเชียงใหม่พลตำรวจโทภานุรัตน์หลักบุญเลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดแถลงผลการยับกุมขบวนการยาเสพติดผู้ต้องหา 3 ราย ได้แก่นายใหญ่ นายสะอาด และนางสาวธนธิดา พร้อมของกลางยาบ้าจำนวน 35 กระสอบ รวม 3,500,000 เม็ดไอซ์ 5 กระสอบ น้ำหนักรวม 60 กิโลกรัม หลังยับกุมได้ที่ปั๊มแห่งหนึ่งในอำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายเมื่อคืนวันที่ 24 สิงหาคมที่ผ่านมาขณะลักลอบลำเลียงเข้าพื้นที่ชั้นในของประเทศโดยซุกซ่อนมากับรถขนผลิตทางการเกษตรจากการยับกุมเตื้อนี้ครับอยู่ภายใต้การปฏิบัติการตัดไฟแต่ต้นลมครั้งที่ 5 ตามข้อสั่งการของรัฐบาลที่ต้องการแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างเด็ดขาดโดยมีการบังคับใช้กฎหมายกับกลุ่มเครือข่ายนักค้ายาเสพติดรายสำคัญที่เชื่อมโยงกับแหล่งผลิตนอกประเทศกลุ่มขบวนการขนลำเลียงยาเสพติดที่ยับกลุ่มได้เตื้อนี้ปะว่าผู้ต้องหาถึง 3 คนเป็นคนในครอบครัวเดียวกันก็คือนายใหญ่และนางสาวธนิดาสองสามีภรรยาและก็นายสะอาดพ่อของนายใหญ่โดยกลุ่มนี้มีความเชื่อมโยงกับเครือข่ายพันโทจะก่าหัวหน้าคุมกองกำลังทหารว้าใต้และคุมโรงงานผลิตยาเสพติดจังหวัดเมืองศาสตร์รัฐฉานประเทศเมียนมาทำหน้าที่ประสานงานและก็ลักลอบลำเลียงยาเสพติดเข้าสู่ชายแดนด้านอำเภอฝางอำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่นำเข้าสู่พื้นที่ตอนในของประเทศจากการเฝ้าสืบสวนติดตามครับแปลว่ากลุ่มบุคคลในเครือข่ายนะครับใช้ช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ลักลอบลำเลียงยาเสพติดโดยซุกซ่อนไปกับสินค้าทางการเกษตรไปพักคอยไปยังโกดังในพื้นที่จังหวัดปทุมธานีก่อนจะกระจายให้กับกลุ่มนักค้าในพื้นที่จนกระทั่งวันที่ 24 สิงหาคมครับชุดปฏิบัติการพบความเคลื่อนไหวของกลุ่มบุคคลในเครือข่ายจึงวางแผนการเข้ายับกลุ่มบริเวณปั๊มน้ำมันดังกล่าวพร้อมของกลางก่อนจะตรวจค้นบ้านพักของผู้ต้องหาถึง 3 รายตรวจยึดทรัพย์สิน ได้แหมจำนวน 45 รายทั้งโฉนดที่ดิน 5 แปลงมูลค่ารวมกว่า 16,500,000 บาทรถยนต์และรถจักรยานยนต์24 กันมูลค่ารวม 7,280,000 บาทเงินสด 1,734,000 บาททองรูปพรรณ 16 รายการมูลค่าประมาณ 1,500,000 บาทรวมมูลค่าทรัพย์สินที่ยึดมาได้ทั้งหมดกว่า 27 ล้านบาท พลตำรวจโทภานุรัตน์หลักบุญเลขาธิการปปส.เปิดเผยว่านับตั้งแต่วันที่ 31 สิงหาคม 2567 มีปฏิบัติการตัดไฟแต่ต้นลมถึงหมด 5 เตื้อทลายเครือข่ายค้ายาเสพติดรายสำคัญของชายแดนภาคเหนือเชื่อมโยงกับเครือข่ายค้ายาเสพติด ของ เครือข่ายจลาโบอดีตรองผู้บัญชาการกองบัญชาการควบคุมทางทหาร 171 กองกำลังว้าใต้และนายวีระหมื่นจดาบุตรเขยชาวไทยที่หลบหนีหมายจับไปอยู่ในเขตอิทธิพลของกองกำลังว้า ยึดอายัดทรัพย์สินบุคคลในเครือข่ายมูลค่ากว่า 289.1 ล้านบาท เลขาธิการปปส.กล่าวว่าปัจจุบันมีนักค้ายาเสพติดรายสำคัญหลบหนีไปอยู่ใต้อิทธิพลของกลุ่มว้าจำนวนมาก โดยในวันพรุ่งนี้ครับตัวเองจะเดินทางไปที่สิงคโปร์เพื่อร่วมหารือกับตัวแทนหน่วยงานด้านปราบปรามยาเสพติดของจีนเมียนมาและก็ลาว ขอความร่วมมือส่งตัวผู้ต้องหาคดียาเสพติดกลับมาดำเนินคดีที่ไทย เบื้องต้นมีรายชื่อนักค้ายาเสพติดที่หลบหนีได้ราวประมาณ 200 คน หลบหนีในเมียนมาประมาณ 40 คน ซึ่งไทยจะขอให้จีนช่วยกดดันให้ส่งตัวกลุ่มคนเหล่านี้มาดำเนินคดี โดยผู้ต้องหาหลบหนีเหล่านี้หากเป็นรายสำคัญที่ต้องการตัวครับทางปปส.ก็จะมีงบค่าหัวในโครงการ Most Wanted ตั้งแต่ 200,000 ถึง 2 ล้านบาท